สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่เราจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่เราจะมา reaction เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับผมใน EP ที่ 6 หรือตอนที่ 6 นั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนนั้นเราจะเป็นการที่รูเดสนั้นจะไปสอน ไปเป็นอาจารย์สอนพิเศษให้กับ เด็กที่อายุ9ขวบนะที่อายุแก่กว่าเขา2ปีนะซึ่งคนนั้นชื่อว่าเอลิสหรือเปล่าหรือเอลิสนั่นผมก็จำไม่ได้นะ แต่น่าจะชื่อประมาณนี้แหละ ซึ่งแบบ <laughs> หล่อนก็ไม่ยอมรับนะเพราะว่ารูเดสนั้นแบบเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กกว่าแล้วมึงจะมาสอนกูแม่งไม่เจียมตัวเลยแล้วมึงอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบมีทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆหรือไม่น้อยก็ไม่รู้นะแบบชกต่อยกันนะ แล้วก็รูเดสก็วางแผนกับพ่อของคนเอลิสเนาะเราบอกว่าอยากให้เขายอมรับตัวเองเลยเนาะ ซึ่งน่าจะแบบประมาณว่าจัดฉากให้โดนลักพาตัวอะไรอย่างงี้ป่ะแต่มันโดนลักพาตัวไปจริงๆนะ นั่นแหละแล้วก็แบบสุดท้ายก็รูเดสก็ช่วย คุณเอลิสออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้จริงๆเนาะ ซึ่งแบบแล้วแบบยังไงเขาเรียกว่าผมเห็นแบบไอ้ คุณชื่อว่ารีแกนบารีแกนหรือกีแลนแหละคนนั้นนะแบบ โหดโหดมากคือแบบ น่าจะความเร็วเสียงแล้วแบบกระบวนท่าหล่อนอันนั้นเจ๋งจริงนั่นแหละ โอเคครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปเลยกันนะครับผม
昨日はお手柄だったね、ルーデウス。
อ่าฮะ
いえ、すみません。僕のせいであんな事件に。
มันก็ใช่แหละ
なぜ僕までさらわれたのでしょう。
グレイラット家の血筋ともなると、いろんな使い方。
อ่า อ๋อเลิกสายเลือดเกเรตมันขนาดนั้นเลยเหรอ
政治的にも肉体的にも。
โอ้ทั้งด้านการเมืองด้วยเหรอและร่างกายก็ด้วย
分かっています。ギレーヌがやったですよね。
ギレーヌが全て解決したということになった。
อ่าฮะ
グレイラット家に剣王が招かれているのを知らしめ、
เข้าใจเข้าใจ
くわからないが、まあ政治的な駆け引きってやつなんだろう。
ใช่ก็คงจะเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองก็แหละ
おはよう、あなた。
โอ้
パウロの息子だ。
ครับ
エリスの新しい家庭教師に。
ルーデウス・グレイラットです。
フィリップの奥さんか。
อ๋อภรรยาเหรอ หน้าดูเหวี่ยงๆกับลูกกันเนาะ เอ้า
どうやら嫌われてしまったらしい。
ใช่ ทำหน้าอย่างนั้นเข้าเลย
パウロの息子はここか。
อ่ะฮะ
はじめまして、ルーデウス・グレイラットです。
<laughs> เหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบหน้าพ่อเขาป่ะ
パウロの息子にしては礼儀正しい。
อ่ะซึ่งคนพูดอย่างนี้หมดเลยนะผมว่า
ウロス・ボレアス・グレイラット様にございます。私の父上だ。
ครับ
エリスを助けてくれたらしいな。
อ๋อ ครับ
ギレーヌが。
貴様、このわしに嘘をつく。
ขอโทษครับ
フィリップ様がそう言うと。
フィリップ。
はい、父上。
<laughs> กูสวยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห
娘を救ってくれた恩人に何という扱いだ。
<laughs>
上辺だけの礼などよりも家族として温かみのあるものを与えたいとか。
อ๋อ มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วนะ
考えがあるのならばよい。
殴ったことは謝らないらしい。
อ่าใช่
俺に殴ったことを謝ってないな。
อ๋อ
いや、まあいいんだけどさ。
ครอบครัวมันเป็นอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
頼みがある。
はい。
ครับผม <laughs> คนที่ไม่พูดเสียงดังก็น่ากลัวเลยเนาะ
エリスに魔術を教えてやってくれ。何でもお前の使った魔術が目に焼き付いて離れんらしい。
ครับ อ๋อไอ้ดอกไม้ไฟนั่นป่ะ
リスがあんなのになったのはこの人の真似じゃないのか？
อ๋อใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้
頼み事をしたいけど頭を下げるのは嫌。そんな大人に育てるおつもりですか？
โอ้ โหโห
その通りだ。エ
โอ้โห โคตรดังอ่ะดังแบบดังมากอ่ะ
リス、頼み事をしたいのなら自分の頭を下げ。
<laughs> โคตรโคตรตรงเลย
と言ってくれたのに。
エリス、
お願いします。
それが人に物を頼む態度か。
ใช่
あんたが言うなよ。
อืม <laughs> แต่อย่างน้อยปู่ก็รู้แบบว่าคนทำยังไงนะผมว่านะ
エリスに魔術を教えてくださいにゃん。
ฮะ ฮะ
は？
ああ、
พูดเหมือนกันเปรี้ยวเลย
それじゃそれじゃ。
อ่ะฮะ
旦那様方は大の従属好きでして、あれは垂れた耳を模して。
อ๋อ
三垣算術はいらないにゃん。魔術だけでいいにゃん。
それが人に物を頼む態度か！
ใช่ นี่น่าเป็นเพลง intro เนาะ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้ reaction เพลง intro นะจากความคิดผมอะ เพราะฟังไปแล้วเนาะ
いいぞ。
やった。
<laughs> อาการโคตรออกเลย โอเค โอเค ซ้อมดาบกันด้วยเนาะ
だけを動かすな。
โอ้
勇猛なる灯火の熱さを今ここに。
โอเค
ファイアボール。
สอนใช้เวทเหรอ โอเคได้นะ
やったやった。
เหมือนจะมีเวทธาตุไฟด้วยเนาะ โอเค โอ้ อันนี้แบบผมกำลังปั้นอาจารย์ปะล็อกซี่อะใช่ไหม โอ้ ต้องชอบขนาดไหน
8 たす5は13。わかりやすいでしょ？となく分かってきたぞ。
อ่าฮะ
見て見てルーデウス。
ฮะ สอนคนอายุเท่านั้นแบบ
いつかルーデウスみたいなおっきな花火をあげてみせるわ。
คิดเลขเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะเผาบ้านนะเปล่าเนี่ย
そのやる気が読み書きや算術にもあると助かるんですが。
<laughs> เอ้า
家庭教師を始めて1ヶ月。
1 เดือนแล้วเหรอ
聞いてくれない。諭そうとしても逃げ出す。捕まえようとすると殴ってから逃げ。
อ้าวโห ทำไมมันโหดจังวะ
読み書きと算術となるといつもこうだ。
อ่า มานอนตรงนี้ ที่คอกม้าวะเนี่ย
まるで天使なんだがな。
エリス、風邪をひきますよ。
<laughs> เฮ้ยเอาจริงดิ
うん。
ไอ้นี่แม่งมันของจริงว่ะ
じゃな。
ดับเบิลเอ
しかし精進すれば E ランク以上になるじゃ。
โอเค
楽しい楽しい勉強の時間ですよ。
ไม่ยังไม่ยอมตื่นอีกเหรอเนี่ย
起きないか。
เฮ้ยเฮลดิสแม่งไอ้นี่แม่งมันคนจริงเว้ยสิ
出されてもしょうがないぞ。
โอ้ เฮ้ยไอ้นี่แม่งมันเอาจริงดิดูเดียส ตื่นมาเงี้ยยังไงชิบหายดิผมว่า โอ้โห โอ้โหโอ้โห อันนี้สมควรโดนอยู่แหละ
どうしようもない。ギレーヌに助太刀願う。
<laughs> ร้องไห้เลยเหรอ
使い方にも心得があるだろう。
โอเคใช้ลูกไม้เด็กนะ
ああ、もうつまらない。
โอเคเหมือนจะขอให้กีแลนช่วยอะไรบางอย่างใช่ไหม
昔は剣さえあればいいと思っていた。
โอ้เอาว่ะ
国狼の牙。
ครับ
メンバーは6人、剣士2人、
ต้องดาบสอง
戦士とシーフ、それに僧侶に魔術師が。
โอเคเหมือนเป็นอาชีพในเกมเลยเนาะอืม
食いついた。
もしかしてそのパーティーに父様や母様も？
ああ、もう7年も前になるが。
อ๋อ 7 ปีก่อนโอ้ก่อนที่ลูดิส จะเกิดเหรอ
今までに算術ができなくて困ったことはありますか？
ああ、たくさんある。
เอาว่ะเอาว่ะ จะให้แบบสอนนะ
私は一人で旅をしていたのだが、金勘定ができなくて困った。
อ๋อ
10日飲まず食わずだったこともある。
โอ้ ผมว่านี่เป็นประสบการณ์จริงละ
そのクソを食ったが腹を下した。
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
なんとも胃が痛くなる話だ。
だから算術は覚えたい。
โอเค โอเคทำให้เอลิสอยากเรียนขึ้นนะเนาะผมไม่อยากให้ลำบากอ่ะ
早く授業を進めなさい。
<laughs> โอเค
僕の授業もそれくらい前のめりだと助かるんですが。
โอเค
相手をよく見ろ。相手より早く。
โอเคเหมือนเอลิสจะเก่งดาบกว่าลูดิสเนาะ โอเค
目をつむるな。相手より遅く踏み込んだら。
ใช่ลูดิสชอบหลับตาตลอดนะเวลาปะทะดาบผมสังเกตหลายรอบละ โอ้โห อาจจะเป็นเพราะไม่ชอบการต่อสู้ระยะประชิดหรือเปล่าวะ
ルーデウス、頭で考えるな。
先に踏み込んで剣を振ることを考えろ。
รูเดสใช้สมองเยอะเกินใช่ไหมล่ะ
考えないのか。
相手はまだ諦めていないぞ。
あいや。
โดนชาร์จละโอ้โห โอ้โหมันกล่าวตายเลยเนี่ย
ルーデウスもまだまだね。
エリスの方が剣を持ってからの年月が長い。
อ่า
その上年上だ。
ใช่ใช่มันก็เป็นข้อได้เปรียบไปแล้วอ่ะ
しかしルーデウスは相手に攻められると妙に体の動きが鈍るな。
怖いんですよ。
อ๋อ
なんだから舐められるのよ。
いや、ルーデウスは魔術師だ。それでいい。
โอ้
足のすくむ癖の直し方は知らん。自分で何とかしろ。
โอเค
早く起きなさいよ。もう一本行くわよ。
โอ้มึงจะซ้อมกูต่อใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมเป็นกระสอบทรายให้เอลิสตอนนี้เนาะ ต้องเข้าใจแหละว่าลูเดสไม่ถนัดระยะประชิดอะเนาะ
でも明日の授業の教材作らないと。
อ๋อทำเอกสารนี่เหรอ อายุแค่ทำเอกสารสอนเลยเนี่ย
めんどくせえ。
金を稼ぐって大変だったんだな。
อืมใช่ทุกโลกแหละเป็นอย่างเงี้ย โอ้ปั้นใครบ้างเนี่ย
でも頑張んなきゃな。
อ๋อปั้นครอบครัวแล้วก็แบบ
シルフィーと魔法大学に行くために。
ซิลฟี่เนาะ เอาวะมันมีแรงบันดาลใจเนาะ
エリスもちゃんと授業を受けてくれるようになったし、この調子で5年間頑張れ俺。
อืมโอเค5 ปี <laughs> ก็นานอยู่นะ
なんて思った矢先、最近おとなしかったエリスの様子がおかしい。
อ่ะฮะอุ้ย งูหนีอะไรแล้วเปล่าเนี่ย เอาเป็นไรเนี่ย
そうだ、休みがない。
เป็นโรคที่แบบว่าอยากให้ความรุนแรงเหรอหรือว่ายังไง
早く行きましょう。
では絶対に一人にならないでくださいね。
อ่า
またさらわれると大変なので。精神的に。
จริงจริง อ่าโดยเฉพาะรูเดส
わかったから早く行くわよ。
ผมว่ารูเอ้ยผมว่ากีแลนน่าจะแบบมองเห็นแล้วป่ะจุดเนี้ย
顎にも衣装ってやつだな。
อืม
<laughs>
お似合いですよ、お嬢様。
โอเคโอ้ย
行くわよ。
คุณผู้ชมละ
ここロアはアスラ王国フィットア領の中で一番大きな町だそうだ。
อ่า เหรอ
いざ目の前にしてみるとワクワクしちゃうよね。
<laughs>
リンゴ1個がアスラ銅貨1枚か。僕ですか？
坊ちゃんいい服着てるね。漁師さんところの子かい？
そうですが。
なら
อ่ะฮะ
とっておきの商品が手に入った。
โอ้อะไรอ่ะ
何ですかこれ。
บัฟอะไรหรือเปล่า
こいつを飲みや抜かずで10発いけるとか、女に飲ませりゃよだれ垂らしてまたおとかって。
ฮะ <laughs> มันเป็นยาอย่างนั้นเหรอเนี่ย
何よその文字、読めないじゃないの。
だから僕が読めればいいんですよ。
<laughs> อ๋อ น่าจะจดภาษาญี่ปุ่นไว้ป่ะ
商品の名前と値段です。
そんなこと調べてどうするのよ。
相場を調べるのはネトゲの基本ですよ。
ね。
โอเค <laughs> เอาประสบการณ์ในเกมมาเนาะ
向こうの店だと大銅貨5枚で売っていたものが、こっちだと4枚で売っていますよね。
อ่าใช่ราคามันต่างกันอ่ะ
銅貨3枚まで値切ってから、さっきの店で4枚で売ればいくらの儲けが出ますか？
อืม หนึ่งเหรียญป่ะ
6枚。
なんだその計算は。
ブー、不正解。
3で大銅貨1枚。
อ่า
キレーヌ正解。
มันคำถามง่ายๆนะน่ะ
最初に大銅貨を10枚持っていたら11枚になるんでしょ。
本当に分かってるのか？
งง <laughs> ผมงงกับหล่อนกับการคำนวณของหล่อนมากเลย
プライドが高いから褒めて伸ばすのだ。
お、今度は正解です。いやー、エリスは賢い。
当然よ。
<laughs> 算術がいかに便利か分かっていただけましたか？
そうね、分かったわ。
ลุงบอกมึงจะเอาสินค้ากูไหมเนี่ย เป็นหนังสือป่ะโอ้
植物辞典、金貨7枚。
金貨1枚が10万円くらいっぽいから、だいたい70万くらいか。
โอ้โห700,000เหรอ
高え。
700,000เยนเท่าไหร่อะประมาณ200,000กว่าบาทป่ะ
なんだったら一冊買ってあげてもいいわよ。
エリスはお金を持っているんですか？
おじい様が出してくれるわ。
<laughs> ว่าคนบ้านรวย
本は欲しいけど。
いらないです。
なんでよ。
エリスが自由にしていいお金じゃないからです。
อ่า
僕が月にいくらもらっているか知っていますか？
金貨5枚くらい。
銀貨2枚です。
โอ้โห
安すぎるわよ。キレーヌは。
私は金貨2枚だ。
อ่าไม่ประสบการณ์ทำงานมันต่างกันไง
を持っていますし、護衛という仕事も兼任しています。
ใช่ใช่มันก็สมราคา
じゃあ私だったら。
銀貨1枚が関の山でしょう。
<laughs>
気持ちはありがたいのですが、そういうのは自分のお金を持てるようになってからにした方がいいですよ。
ใช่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  เหมือนโรเดสกำลังจะสอนให้เนาะ
お小遣いをもらえるように帰ったらフィリップ様に頼んでみましょう。
<laughs> อยากได้เพิ่มเหรอ อะไรอะอะไร โอ้ คืออะไรอะ เกาะลอยฟ้าเหรอ
見るのは初めてか？
知っているのか、ライデ。
あれは光竜王ペルギウスの空中要塞だ。
อ๋อเพกิอุส
魔人ラプラスを倒した三英雄の一人よ。
อ๋อหนึ่งใน สามวีรบุรุษ
この話どっかで聞いたような。
ใช่เหมือนล็อกซี่เล่าฟังปะถ้าไม่ผิดอ่ะ
ペルギウスはすっごく強くてね、12人のしもべと一緒にラプラスのところに乗り込んでボッコボコに叩きのめしたのよ。
家にあった本だ。
อ๋อเหรอ
てっきりおとぎ話かと思っていた。
<laughs>
今は交流歴414年だが、その交流歴というのもラプラスを倒した功績を称えて付けられたものなの。
โอ้
そのペルギウスってのは本当に生きているんだろうか。
เออใช่ 400 ปีนะมันต้องไม่ใช่เผ่ามนุษย์อะอย่างน้อยถ้ามีชีวิตอยู่ได้
いつか行けるといいな。
จะขึ้นไปทำอะไรวะ
どれどれ。
週一の休日を設けて以来、
よろしい。
エリスの機嫌が良くなった。
よくできていますよ。
適度に息抜きをさせるのは正解だったらしい。
อ๋อ อืมเข้าใจเข้าใจเหมือนวันหยุดแบบตอนเราไปเรียนเนาะ
お嬢様、
โอ้
なぜにこれを。
この前欲しそうに見てたじゃない。
<laughs>
様も小遣いがもらえるようになった。
โอ้เออเออ
ちゃんとお釣りの計算も。
เออ
<laughs> ありがとうございます。
ครับจะใช้ยังไงอะ
何の薬なのよ。
さあ、今日の問題は難しいです。
教えなさいよ。
さよなら。
あ、リレーヌ。
<laughs> มันบอกไม่ได้ครับของอย่างนี้
僕は何もやましいことなんか。
โอ้โห
100万円の媚薬が。
1 ล้านเยน
役って何よ。
อย่าบอกนะอย่าบอกนะถ้าบอกในชิบหายแน่ๆเลย
この後、うまくごまかすのは大変だった。
อ๋อโอเคสรุปคือรอดใช่ไหม
しかし二人の勉強の成果は着実に出ているようだ。
โอเค
今はとりあえずそれを喜んでおこう。
อ่า จบแล้วตอนที่6วันหยุดแห่งโรอาโอเค เหมือนตอนนี้จะชิวๆหน่อยนะเพราะว่าแบบ เป็นช่วงที่แบบให้คุณหนูแบบเรียนอย่างนี้เนาะ จะได้เห็นการสอนของคุณหนูทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ชิวๆตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเคขอเริ่มนิดหนึ่งคือแบบตอนนี้โรเดสก็อยู่ได้ประมาณ1 เดือนใช่ไหมตามที่พูดเนาะแต่แบบ ถ้าตามไทม์ไลน์ก่อนที่จะจบคลิปอาจจะมากกว่า1 เดือนแล้วแหละผมว่านะ อืมซึ่งเราก็ได้รู้ค่าจ้างของโรเดสเนาะซึ่งค่าจ้างของโรเดสก็คือสองเหรียญเงินเนาะ ซึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเงินเท่าไหร่นะ100,000ป่ะ100,000 เยนป่ะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะใครรู้ก็ บอกเลยนะค่าเงินของโลกเลยนะเพราะว่า อย่างแต่ละเรื่องแต่ละโลกกับค่าเงินมันจะต่างกันอยู่แล้วแหละแต่มันก็จะอยู่ในโทนที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่นจะใช้เป็นหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงอะไรประมาณเนี้ยเท่าที่เคยดูมานะ นั่นแหละแต่ใครรู้ค่าเงินที่แน่นอนก็ช่วยบอกให้หน่อยจะได้คำนวณอะไรหลายๆอย่างในอนาคตเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าหนังสือจะเป็นเล่มละประมาณ700,000 เยน800,000 เยนเลยบางอย่างต่ำซึ่งอยู่ที่ประมาณ200,000 300,000 บาทนะถ้าตีตามเงินบ้านเราเนาะ ก็แพงมากนะ เราบอกว่าที่ ยังไงตอนที่ ตอนที่แบบตอนแรกๆก็ตอนที่แบบว่ารูเดสบอกว่าในโลกนี้แม่งหนังสือเอ้ยทำไมในหมู่บ้านในหนังสือมีแค่5เล่มเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแพงอะเนาะเข้าใจ มันไม่ใช่แบบเล่มละ30-40 บาทเหมือนแถวๆแบบอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะ นั่นแหละราคามันสูงแล้วมันเป็นแบบหนังสือที่แบบเอาไปแล้วพวกมึงได้เรียนรู้แล้วแบบมึงใช้เวทได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันเลยคุ้มค่าที่จะเสียเงินเนาะถ้าเกิดเรามีตังค์อะเนาะ นั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าวันเกิด ตอนวันเกิดรูเดียส5 ขวบรู้สึกแม่ก็จะซื้อหนังสือมาให้1เล่มป่ะโอ้โหซึ่งของขวัญเป็นของขวัญซื้อแบบ 7-8 แสนให้ลูกอะ คุ้มค่าแหละเพราะรูเดียสมันคู่ควรอยู่แล้วแหละเนาะมันก็คุ้มอยู่ แล้วผมอยากรู้แบบของอะไรหลายอย่างแต่ละร้านก็ขายไม่เท่ากันใช่ไหมแบบ ด้วยความที่รูเดสมันมีประสบการณ์เล่นเกมโอมาเยอะพอสมควรนะมันดูจากที่พูดเนาะก็จะไปประเมินราคาจากร้านนี้กับร้านที่แล้วแบบ หลายๆอย่างเนี้ยผมชอบความคิดมันว่ะ โอเคคลิปนี้คงจะมีประมาณเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการสอนคุณหนูกับกีแลนด์ซะส่วนใหญ่เพราะว่ากีแลนด์ก็แบบ เขาเรียกว่าไง ไม่ค่อยรู้เรื่องหนังสือกับ คำนวณเท่าไหร่นะเพราะว่า ตอนสมัยตอนอยู่ปาร์ตี้ก็ให้คนอื่นทำให้ตลอดตัวเองก็มีหน้าที่สู้อะไรอย่างเดียวเนี้ย พอไม่มีปาร์ตี้แล้วก็ลำบากพอสมควรเลยแบบอยากมาเรียนกับรูเดสด้วยอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีนะเรียนไปมันไม่เสียหายหรอกถึงไม่รู้รู้ไม่รู้ช่างมันเรียนไปเถอะ โอเคคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย